กับช่องสุพนีสายโลกนะคะ วันนี้นะคะ หนูจะมารีวิวสิ่งนี้ให้เพื่อนๆพี่ๆและน้องๆทุกคนได้ดูกันนะคะ นี่ค่ะ เป็นนาฬิกาคิวนะคะ ถ้าน้องๆเพื่อนๆพี่ๆนะคะ อยากเห็น ว่ามัน basic ทำงานยังไงนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องนี้เยอะๆนะคะ แล้วก็กดไลค์ให้ถึง 5,000 ไลค์เลยนะ กดข้างใต้นี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย นี่นะคะเป็นเดี๋ยวเราไปดู basic กันเนาะ นี่นะคะเป็น basic ที่สุดแล้วอะ แล้วก็อันนี้เป็น basic ที่สุดแล้วนะคะ นี่เป็นสแกน QR นะคะแบบ ซูมซูม ซูมสิ เฮ้ยทุกคนทำไมไม่ซูมอ่ะเดี๋ยวเราจะ ดูจากแอปแรกกันก่อนนะคะ นี่นะคะก็คือแอปแรกเป็นแอปถ่ายรูป 2 อัลบั้ม 3 เกม 4 แชท 5 ไฟฉาย 6 ที่สแกน อันนี้โทรนะคะ อันนี้ก็เป็นที่เก็บเบอร์ วันนี้นะคะมีแค่นี้เดี๋ยวเราไปรอชมกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ